กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ วันนี้เพิ่งจัดรายการที่ JKN TV นะครับ แล้วก็ออกอากาศผ่านทางช่อง News 18 นะครับ เสร็จก็กลับเข้ามาที่ ออฟฟิศเพื่อที่จะเตรียมทำงานต่อนะครับ ก็จะพักรับประทานอาหาร วันนี้จะเอาเรื่องมาเตือนภัยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือ กรณีของการล้วงเงินในบัญชีไปเกิดขึ้นกับคุณตาคนหนึ่งนะครับอายุ 68 ปีที่จังหวัดสกลนคร คุณตาเนี่ยฝากเงิน ไว้กับธนาคารกรุงไทยสาขาสกลนครเนี่ยนะครับ 156,000 บาทนะครับ เก็บทั้งชีวิตนะครับ ทำงานได้วันละ100-200 บาทเก็บมาทั้งชีวิตคุณผู้ชมครับปรากฏว่า มีอยู่วันหนึ่งคุณตาไปที่ธนาคารกะว่าจะไปเบิกเงินออกมาใช้ 2,000 คุณผู้ชม เจ้าหน้าที่ธนาคารบอกว่าคุณตา เงินไม่พอจ่ายตาเหลือเงินไม่ถึงนะ 2,000 บาทตาก็บอกว่าเป็นไปได้ยังไง คุณตาฝากเอาไว้เนี่ย ไม่น้อยกว่า 156,000 บาทแน่นอนเจ้าหน้าที่ธนาคารก็เลยเอารายการให้คุณตาดูว่าเงินเนี่ยถูกถอนออกไปเนี่ย3บัญชี ถูกโอนออกไป3บัญชีเกลี้ยงเลยนะครับ 156,000 บาท เกลี้ยงเลย 156,000 บาท ทีนี้หมายความว่าอย่างไงคุณตาก็เลยโวยวายเลยว่าเฮ้ยไม่ใช่ร้องห่มร้องไห้ เข่าแทบทรุดนะครับที่ธนาคารเพราะว่าเป็นเงินที่เก็บมาทั้งชีวิต จากนั้นก็เอามาร้องเรียนกับนักข่าวแล้วก็ไปตรวจสอบคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ย เรื่องทำท่าว่าจะแดงแล้วนะครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่า ธนาคารกรุงไทยไปตรวจสอบพบว่า คุณตาเนี่ยเพิ่งสมัครใช้แอปพลิเคชันกรุงไทย Next เนี่ย เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา คุณตาก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่เคยสมัครกรุงไทย Next ก็คือ Mobile Banking ไม่เคยทำถ้าผมทำผมจะมาถอนเงินที่ธนาคารทำไม แสดงว่ามันมีคนสมัครมันมีคนสวมรอยมันมีคนเอาข้อมูลของคุณตาไปเพราะทางธนาคารก็บอกว่าคุณตาเนี่ยสแกนใบหน้าด้วยนะได้รหัส OTP ด้วยนะในการโอนเงินออกไป3บัญชี คุณตาก็เลยนึกย้อนหลังว่าเฮ้ยไม่ใช่ตาไม่เคยทำ จนท้ายสุดไปนึกออกว่าไปไหว้วานให้เพื่อนบ้านเนี่ยนะคุณผู้ชม ไหว้วานให้เพื่อนบ้านเนี่ยสมัครคนละครึ่งกับเราชนะให้ พอเพื่อนบ้านสมัครคนละครึ่งกับเราชนะให้คุณตา ก็ได้รับคนละครึ่งก็ได้รับเราชนะ เป็นเงิน 3,500 เป็นเงิน 7,000 ก็สุดแท้แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าไอ้ตาเพื่อนบ้านเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นคนร้ายหรือเปล่า มันต้องมีคนเนี่ยแอบเข้าไปใช้กรุงไทย Next แล้วก็ไปสมัครยืนยันตัวตน OTP แล้วก็โอนเงิน 156,000 บาทในบัญชีของตาเนี่ยนะ ไป3บัญชีปลายทาง ซึ่งตอนนี้ธนาคารเรียกเจ้าของบัญชีทั้ง3มาสอบปากคำและ ถ้าเรียกแล้วไม่มาก็จะมีการออกหมายจับแล้วก็จะเป็นขั้นตอนของการอายัดเงินต่อไป ถ้าฟังตามนี้มีความเป็นไปได้สูงว่า เป็นฝีมือของเพื่อนบ้านคนนั้นหรือเปล่า เพราะ มาสมัคร คนละครึ่งเราชนะฟังผมเองนะคนละครึ่งเราชนะ เหมือนแอบสมัครกรุงไทย Next หรือว่าแอปพลิเคชัน Mobile Banking เนี่ย ของคุณตาไปด้วย คือคุณตาก็คงไม่รู้คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะคนเฒ่าคนแก่บางครั้งเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตามีเลขเข้ามาในมือถือไหมตาสแกนใบหน้าหน่อยหนูจะช่วยนู่นนี่นั่นเนี่ยมันเป็นไปได้หมด เพราะฉะนั้นผมเอาข่าวนี้มาเตือนเนี่ยหมายความว่ายังไงคุณผู้ชมครับหมายความว่ายังไง คุณผู้ชมบ้านไหนก็ตามแต่นะที่คนเฒ่าคนแก่เนี่ย ไปไหว้วานให้คนหนุ่มคนสาวคนที่มีความรู้เนี่ยสมัครให้นะครับ ท่านต้องไปดูเงินในบัญชีท่านด้วยนะ คนสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจ เงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใครนะ เพราะฉะนั้นใครมีพ่อมีแม่มีญาติที่มีอายุเยอะอยู่ต่างจังหวัด แล้วไปไหว้วานให้คนเนี่ยสมัครคนละครึ่งเราชนะให้เนี่ย ได้ไปดูหรือยังว่าไอ้คนที่มาทำให้เนี่ย แอบไปเปิดโมบายแบงกิ้งในมือถือด้วยหรือเปล่า ถ้าแอบไปเปิดเนี่ยนะครับเงินในบัญชีมีเท่าไหร่มันโอนออกได้หมดนะครับ เงินในบัญชีมีเท่าไหร่มันโอนออกแป๊บเดียวเนี่ย mobile banking สำหรับคนที่ใช้เป็นเนี่ยรู้ เพราะนั้นเนี่ย เคสของคุณตาที่สกลนครมันแดงขึ้นมาแล้ว ว่าไปไหว้วานให้คนสมัครคนละครึ่งเราชนะให้แต่สุดท้ายเงินในบัญชีหายไป150,000ต้องเอาข่าวนี้มาเตือนเพราะ ความมีน้ำใจของเพื่อนบ้านหรือว่าคนรู้จักเนี่ยนะครับ รู้หน้าบางครั้งไม่รู้ใจเรื่องเงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใคร เอามาเตือนนะครับคุณผู้ชมครับเผื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ย มีญาติ มี ผู้สูงอายุ ที่รู้จักอยู่ต่างจังหวัด จะได้ให้เขาไปเช็คหน่อยว่าเฮ้ยเนี่ยมีคนมาสมัครโครงการนั้นโครงการนี้ให้เนี่ย ไปเช็คดูหน่อยสิ เดี๋ยวมันจะซ้ำรอยเอานะครับเงิน150,000เนี่ยเก็บมาทั้งชีวิต นะเงิน150,000เก็บมาทั้งชีวิตเอาตรงนี้ก่อน ผมก็เอาข่าวนี้ ไม่น่าไปทำแกเลยทุเรศมากใช่ครับไอ้คนที่ทำเนี่ยมัน คือเราก็ไม่ได้รู้จะไปพูดกับมันยังไงคุณผู้ชมนึกออกไหมครับแต่สำหรับคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย ธนาคารบอกว่าเดี๋ยวจะคืนเงินให้นะมีโอกาสจะได้เงินคืนนะแต่ต้องใช้เวลา ก็ต้องไปตามเอากับไอ้บัญชีนี่แหละ นะมันไม่ยากไอ้คนทำ ก็สิ้นคิดเพราะว่าวันหนึ่งเรื่องมันต้องแดงเพราะว่าตาเขาต้องไปธนาคารไปถอนเงินแต่ว่าเงินมันหมดไง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าข่าวนี้มาเตือนนะครับไปดูด้วยนะ ว่าเรามีคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมีคนมาสมัครอะไรแบบนี้ให้หรือเปล่า นะครับ ส่วนคนละครึ่งกับเราชนะเฟสถัดไปนะครับคุณผู้ชมครับ ล่าสุดเนี่ยนายกรัฐมนตรีได้ทำการประชุมนะแล้วก็โพสต์ลงในเพจของพลเอกประยุทธ์เลยนะครับว่ากำลังหารือ ผมฟันธงคุณผู้ชมแบบนี้ดีกว่าผมฟันธงคุณผู้ชมแบบนี้ ผมว่าเราชนะไม่มีละก็คือไอ้แจกเนี่ยแจกเฉยๆไม่มีละ แต่คนละครึ่งเนี่ยมาแน่ คนละครึ่งกับมาตรการท่องเที่ยวเนี่ย มาแน่นะ เพราะมันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจมันไม่ใช่การเยียวยานะ มันคือการฟื้นฟูเศรษฐกิจ เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยนะครับตัวกลจักรสำคัญก็คือการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวกับการจับจ่ายนะก็คือการบริโภคภายใน เพราะนั้นเนี่ยคนละครึ่งเนี่ยจะมีอย่างต่อเนื่อง ผมยุคลฟันธงเลย ดีไม่ดีนะคุณผู้ชมฟังผมดีๆนะ ดีไม่ดีให้ทุกคนเลยนะครับ แต่อาจจะให้เป็นรอบ ว่าคนจำนวนนี้ใช้ตรงนี้ใช้วันนี้ใช้วันนี้ คนละครึ่ง มีโอกาสมาสูงแต่ถ้าถามผมผมว่ามาแน่และดีไม่ดีได้กันทุกคน เพราะมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างดีเนื่องจากรัฐบาลใช้งบประมาณครึ่งเดียว ประชาชนออกอีกครึ่งหนึ่ง เห็นไหม คนละครึ่งนี่ผมพูดมาโดยตลอดนะว่ามันเป็นมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจมันไม่ใช่เยียวยาทุกวันนี้เวลารัฐบาลแจกอะไรให้เนี่ยต้องดูก่อนว่ามันเป็นเยียวยาหรือมันเป็นฟื้นฟูเยียวยาก็คือแจกเลยแจกเลยไม่ต้องคิดมากนะครับฟื้นฟูก็คือต้องมี มาตรการต้องมีวิธีการนะก็คือคนละครึ่ง เอาเป็นว่าคนละครึ่งเร็วๆนี้นะฮะมาแน่ ส่วนเราชนะในประเภทแบบเยียวยาผมคิดว่าไม่น่ามีละเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มฉีดวัคซีนโควิดก็ มันก็ต้องอยู่กับเราไปแบบนี้มันไม่มีทางหมดไปอยู่แล้วมันไม่มีทางหมดส่วน อีกมาตรการหนึ่งก็คือมาตรการท่องเที่ยว นะก็คือเชื้อเชิญให้ประชาชนไปท่องเที่ยวข้ามจังหวัด โดยเฉพาะไปท่องเที่ยวที่เมืองท่องเที่ยวเมืองรอง แบบเนี้ย ก็คือ ปกติมันมีโครงการเราเที่ยวด้วยกันถูกไหมฮะแต่อันนี้มันจะมีทัวร์เที่ยวไทยทัวร์ทั่วไทยอะไรแบบเนี้ยกำลังคิดอยู่นะเป็นการเที่ยวผ่านกรุ๊ปทัวร์เพื่อให้รายได้เนี่ยมันกระจายออกไปนะฮะ อันนี้อัปเดตให้ได้รับทราบว่ามาแน่นะครับแต่จะมาวันไหนเท่านั้นน่ะ ผมว่าดีไม่ดีสงกรานต์เนี่ย ดีไม่ดีสงกรานต์เพราะสงกรานต์มันหยุดเยอะไงมันหยุดเยอะประชาชนได้ไป ท่องเที่ยวไปพบกับครอบครัวที่ต่างจังหวัดก็มีโอกาสจะได้จับจ่ายใช้สอย นะฮะ คนละครึ่งตัวสร้างหนี้ทำลายวงจรการค้าการขายอ่ะก็ว่าไปนะครับ ก็วิจารณ์กันได้เพราะว่าต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ประเทศไทยแล้วก็ทั้งโลกเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ ก็คือโควิด นะครับมันไม่เคย เกิดมาทั้งชีวิตเนี่ยอย่างชีวิตผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน นะครับทั่วทั้งโลกก็ไม่เคยเจออะไร ในลักษณะแบบนี้มาก่อนในช่วงอายุผมนะ อาจจะเคยมีหวัดนกแต่ผมจำได้หวัดนกก็ไม่ได้ขนาดนี้ นะฮะอาจจะมีหวัดนกก็ไม่ได้ขนาดนี้เพราะนั้นเนี่ย การฟื้นฟูเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญนะครับคือเราก็ไม่ได้ว่าจะมาด่ารัฐบาลอย่างเดียว หรือจะมามองโลกแบบเป็นการเมืองทุกเรื่องมันก็ไม่ใช่นะครับก็ต้องว่าถามว่ามันต้องทำไหมฟื้นฟูมันต้องทำนะครับยังไงก็ต้องทำ นะ เพียงแต่ว่าไอ้การกระทำออกไปเนี่ยมันถูกต้องมันเหมาะสม หรือไม่อย่างไรเราก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันแต่จะให้ด่าอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ผมแน่นอนนะครับ นะว่าไปตามข้อมูลข้อเท็จจริงนะ โอเคนะครับ อ่ะผมเอาข่าวนี้มาเตือนนะเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยไปอ่านข่าวที่ช่อง JKN แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้ต้องระวังละไม่งั้นเงินนี่เกลี้ยงคืออาจจะได้เงินมาเนี่ยนะฮะ ได้เงินมาเนี่ย 7,000 3,500 เนี่ยนะครับแต่เงินในบัญชีเป็นแสนเป็นหมื่นเนี่ยหายหมดเนี่ย นะ มันจะลำบากเอา ทำไมต้องเที่ยวกับกรุ๊ปทัวร์ด้วยเนาะอ๋อคุณนรินทร์มันมีสองแบบคุณนรินทร์ครับ เที่ยว ไม่ต้องเที่ยวกับกรุ๊ปเนี่ยก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ย รัฐก็จะสมทบเงินให้อันนั้นก็เที่ยวอีกแบบหนึ่งเรานึกออกไหมครับ ทีนี้เนี่ยถามว่าอีกแบบหนึ่งก็สนับสนุนกรุ๊ปทัวร์ด้วย เพราะอะไรคุณผู้ชมครับเมืองท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ยนะไล่เลยโดยเฉพาะ อย่างเชียงใหม่เงี้ยอย่างภูเก็ตอย่างทะเลอะไรเงี้ย เขามีกรุ๊ปทัวร์เยอะ ตอนนี้เจ๊งอะว่าง่ายๆเจ๊งคุณผู้ชมเข้าใจคำว่าเจ๊งไหมตอนนี้เจ๊ง กรุ๊ปทัวร์นี่เวลาเขาทำอยู่ต่างจังหวัดนี่คุณผู้ชมเคยไปเที่ยวกับกรุ๊ปทัวร์ไหมในพื้นที่จังหวัดต่างๆ เวลาเขาจ้างงานเนี่ยเขาจ้างคนในท้องถิ่น เช่นจ้างคนขับเรือ เช่นจ้างครูสอนดำน้ำ จ้างชาวประมงพาไปตกปลา นึกออกไหมครับ คือกรุ๊ปทัวร์นี่มันเป็นห่วงโซ่ การสร้างรายได้การสร้างงานให้กับคนในพื้นที่ด้วยนะครับพยายามมองทุกอย่างให้มันครอบคลุมไม่งั้น มาบอกว่าคนนี้ได้คนนี้ไม่ได้มามองว่าไอ้นี่ไม่ควรได้โอ้โหน้อยใจกันแย่เลย นึกออกไหมครับน้อยใจกันแย่เลย นะฮะ คนละครึ่งบังคับให้ประชาชนใช้เงินว่าไหมคะ ล่อ ถ้าใช้ภาษาผมนะ นะใช้คำว่าล่อดีกว่า นะครับสมทบถ้าเป็นนายกใช้คำว่าสมทบ นะครับ อ่ะโอเคนะครับมาเจอกัน สั้นๆนะครับถือว่าเป็นข่าวสำคัญแล้วกัน นะครับ โอเคนะขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ